ทีนี้ครับการสร้างร้านค้าในเพจก็เป็นสิ่งสำคัญครับเพราะว่าหลายๆคนเวลาเข้ามาในเพจของเราแล้วนะฮะเข้ามาในร้านค้าของเราแล้วเนี่ยอยากจะเข้าไปช้อปปิ้งสินค้าเลยพออยากจะเข้าไปช้อปปิ้งสินค้าเลยการสร้างร้านค้าในเพจเนี่ยทำให้เขาเหมือนเป็นทางลัดในการเข้าไปดูสินค้าของเราได้นั่นเองครับมาเรามาเริ่มต้นในการสร้างร้านค้าในเพจกันครับ การสร้างร้านค้าในเพจเช่นกันครับวันนี้ต้องทำผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะจ๊ะพวกเรานะฮะทำผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับอ่ะเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ไปที่หน้าเพจของเราครับแล้วก็หาเมนูคำสั่งคำว่าเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมพอเพิ่มเติมเสร็จแล้วปุ๊บเขาจะปรากฏเมนูย่อยออกมาเป็นร้านค้าเห็นไหมครับเป็นร้านค้าให้เรากดที่คำว่าร้านค้าเลยนะอย่าลืมนะไปที่เพิ่มเติมแล้วก็หาคำว่าร้านค้านะครับแล้วก็หลังจากนั้นกดที่คำว่าร้านค้าพอเรากดคำว่าร้านค้าเสร็จแล้วนะครับให้เราติ๊กถูกยอมรับเงื่อนไขนโยบายของร้านค้านะครับเนาะ ติ๊กถูกตรงนี้ก่อนนะบางคนไม่ได้ติ๊กถูกนะครับถ้าไม่ติ๊กถูกตรงนี้จะไม่เป็นสีน้ำเงินนะครับแต่พอติ๊กถูกแล้วตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินก็ให้เรากดคำว่าดำเนินการต่อนั่นเองนะจ๊ะหลังจากนั้นครับ เลือกส่งข้อความเพื่อสั่งซื้อสินค้าจากพวกเรานะครับเขาให้เราติ๊กตรงนี้ครับติ๊กคำว่าส่งข้อความเพื่อสั่งซื้อสินค้านะครับทำตามโค้ชบอกเลยแล้วหลังจากพอเราติ๊กเสร็จแล้วนะครับให้กดคำว่าดำเนินการนั่นเองนะครับพอกดดำเนินการปุ๊บจะเข้าหน้านี้เลยนะฮะเขาจะถามเราว่าให้เขาเนี่ยให้ลูกค้าจ่ายเงินเป็นเงินสกุลไหนแน่นอนเราเป็นคนไทยให้ใส่เงินเป็นสกุลบาทครับเงินสกุลบาทเท่านั้นเราก็แก้ไขนะครับเลื่อนมาเป็นบาทไทยนะฮะพอเราเลื่อนบาทไทยเสร็จแล้วกดบันทึกจากที่รักนะครับ partner ทุกคนนะครับกดบันทึกเรียบร้อยปุ๊บหน้าต่อไปครับเป็นการสร้างร้านค้าในเพจเรียบร้อยแล้วคือตอนนี้เราเตรียมเรียบร้อยแล้วร้านค้าของเราพร้อมลงรูปพร้อมเขียนคอนเทนต์เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนี่คือการสร้างร้านค้าในเพจนะครับ